สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพลา SISSY GO ROUND ค่ะ วันนี้นะคะพาวกับฝ้ายนะคะจะมาชวนดูคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากของต้าห์อู๋ออฟโรดเพราะเขาสองคนเนี่ยจะไปเป็นพระเอก
อืม
MV
ใช่
ไปเล่นมิวสิกวิดีโอของน้องเลยนะ
น้องมางวงแบม
ชื่อเพลง
เจ็บก็สิอดเอานี่
อุ๊ยอันนี้สำเนียงเลย
สำเนียงไม่รู้ได้ไหม เอาไปพูดไปก่อน
Stay Strong
อ่า
จาก Lit Entertainment นี่เองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราไปดู เพราะว่าคนส่งมาเนี่ยเขาไม่ใบ้อะไรเราเลย
เออ
ว่าแบบว่าจะเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องดูเอาเท่านั้น
อู้
ซิสซี่ต้องไปดู
เจ็บก็สิอดเอา
ด้วยตาเนื้อเท่านั้น เศร้าแน่ไหม
ถ้าอ่านจากชื่อเพลงอะมันก็ดูจะเศร้า
ดูเหมือนจะ แล้วประเด็นคือพอเราเปิดมาทุกคนมันจะเห็นคอมเมนต์แรก มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งเราได้เห็นนิดนึงก็คือเขียนว่าชีวิตจริงหวานและมาขมใน MV แล้วกันเพราะฉะนั้นเรื่องน่าจะขมแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
เออ
กับ
เจ็บก็สิอดเอา
Stay Strong ค่ะ การย่างไฟ
เป็นวิธีการรักษาวิธีหนึ่งของแพทย์แผนพื้นบ้านที่ใช้รักษาผ
ขอพอสก่อนเลย ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่มีอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำแผลถลอกและยังเชื่อว่าแก้อาการ
ู้ป่วยที่รับประกัน
<laughs> เจ็บป่วยโดยช่วยให้เลือดลมในร่างกายไหลเวียนดีเพื่อรักษาอาการป่วยให้หายไวขึ้น ป้องกันเลือดตกในเลือดคั่งค้างและยังเป็นการขับของเสียออกจากร่างกายจำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญไม่ควรลอกเลียนแบบหรือกระทำเองที่บ้านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การย่างไฟ ดาวดิการย่างไฟคืออะไรถ้ายังไม่เห็นไม่รู้อะไรอยู่ไฟ
เหมือนที่แบบว่า เวลาเหมือนอยู่ไฟปะน่าจะเหมือนตอนที่แบบ
ไปนั่งค่อมแล้วก็มีควันไฟอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อะไรอย่างนั้นอะ หรือแบบนอนแล้วก็ให้ควันไฟแบบระเหยเพราะมันแก้อาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำแผลถลอกด้วยไง
อ่า อืมอืม
ไล่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีไปต่อเสียงเอื้อนมาละนี่ไงแล้วนั่นให้นอนข้างบนนี้
ถ้าหากว่าความฮักเขาคือจังเส้นชัยก็คงสิไปบ่ฮอดไสจักเทื่อคงบ่มีแฮงเหลือสิย่างสิแล่นนำไผ
อืม โห
อุ๊ยพี่อู๋
ห้องให้น้ำตาไหลไผกล้าบอกกลับมาถ้าจนตะวันลับฟ้าก็ว่างเปล่าใจน้องมันรวดร้าว
ช้ำใน โอ้โห
อุ้ย
ฮอดคราวต้องยืนให้ไหวซอยหักโตเจ้าของมากกว่าห้องไห้ย้อนหักเขาได้บ่โอละนออดสำใดก็เอา
อุ้ย อุ้ย เหมือนแบบว่ารักแรกพบ
สำนั้น เจ็บก็สิอดเอา
อืมน้องมางสวยสวยมาก
ก็เศร้า ย้อนเขาบ่ฮักมาซับน้ำตาเจ้าของก็ลองอยากไปฮักเองเจ็บก็สิอดเอ ถึงเหงาก็คงบ่ตายบ่โดนก็หายคือว่า ไอ้คนบ่มีปัญญา บ่ต้องเก็บมาหัวซาโตแล้วก็อดเอา Yeah.
โอ้โห หุย เผาคีย์บอร์ดเลยเหรอ
ก็ย้อนว่าฮักไอ้มาตั้งดนก็บ่เคยสิสนในคำที่คนนินทา สมหมู่ก็จมก็เตือนบ่เสือบ่ฟังอีหยังจักอย่างสุดท้ายอกหักมากลายเป็นหมา
เผาทิ้งหมด ของในความทรงจำ
พอโลดเศร้าเท่ากันเขาสิบ่ฮักกับไปซะสิบ่เงินสิบ่คือทอนอีกละจบทนนี้ no return สิบ่มีดอกน้ำตาสิเก็บมันไว้เตือนเจ้าของ 'Cause broken like crazy move on baby sorry not sorry บ่ยอมให้ไผมาทำร้าย
น่ารักมาก
ร้องโคตรเก่งเลยอ่ะ
ฮักตัวเจ้าของมากกว่าห้องไห้ย้อนหาเขาได้บ่โอ้ละน้อ อดสำใดก็เอาซ้ำนั้น
อืมเพลงพี่โอหมดอะไรตายอยากมากๆนี่น้องหมาวะ
เจ็บก็สิอดเอา
ใช่
ก็เศร้าย้อนเขาบ่ฮัก
เสียงเขาอะ
มาซับน้ำตาเจ้าของก็ลองอยากไปฮักเอง
เออขนลุก
เจ็บก็สิอดเอา
นี่
ถึงเหงาก็คงบ่ตายบ่โดนก็หายคือว่า ไอ้คนบ่มีปัญญา
อุ๊ยได้ยินไหมเป็นแฟนกับพี่นะ
บ่ต้องเก็บมาหัวซาโตแล้ว
อืม
ไม่ได้ยินแต่ปาก
ก็อดเอา
อ๋อ
ประโยคคือเป็นแฟนกับพี่นะตอนนี้
เฮ้ยทำไมสายตาออฟโรดมองพี่อู๋อย่างนั้นน่ะ อ้าว
เจ็บก็สิอดเอา ก็เศร้าย้อนเขาบ่ฮัก มาซับน้ำตาเจ้าของก็ลองอยากไปหา
ได้ทำตามความฝัน
แน่ เจ็บก็สิอดเอาถึงเหงาก็คงบ่ตายบ่โดนก็หายคือว่า ไอ้คนบ่มีปัญญา บ่ต้องเก็บมาหัวซาโตแล้วก็อดเอา โอ้ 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 โอ้
ก็คือย่างไฟเพราะว่าแบบช้ำในใช่ไหม
ก็คือ อกหักช้ำในช้ำรัก
อกหักช้ำในช้ำรัก มันมีที่เรา
อืม
มันเหมือนจะ เห็นหน้าต้าอู่แล้วสงสารน่ะ
สงสารอ่ะร้องไห้สงสารอ่ะ
เหมือนแบบเราอินว่าเขาอกหักจริงอะ
เออ
เหมือนพิธีเขาเรียกอะไร
อืม
วิธีของคน แถบภาคอีสานนะเขาจะมีเหมือนแบบ
อืม
ขวัญหายอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแบบอีกอันหนึ่งใช่ไหมย่างไฟแบบ
เออใช่ใช่ ไม่แน่ อาจจะเป็น
ช้ำใน
ได้
อะไรอย่างนี้
อืม
ก็คือ
ก็คืออกหักช้ำรักแต่ตอนสุดท้ายเหมือนน้องออฟโรดกลับมาปะ
แล้วเขาก็ร้องไห้เหมือนกันอ่ะ
เหมือนสุดท้ายแล้วเขาไปทำตามความฝันแต่ว่ามันไม่มีคนอยู่ ดีใจอยู่ข้าง
ก็เลยหมายถึงก็เลยเศร้าทั้งคู่เหรอ
ๆเอออาจจะเป็นอย่างนั้น มันเคยแบบมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าเราทิ้งอะไรไปตั้งมากมายเพื่อตามหาความฝันแต่สุดท้ายพอเราได้รับความสำเร็จมาไม่มีใครยินดีกับเราอ่ะ
อืม
มันเศร้ากว่าเดิมนะ
เหมือนเราอยู่ตัวคนเดียว
อืมก็ไม่แน่มันอาจจะแบบจริงๆแล้วมันก็คือ refer ถึงทั้งสองฝั่งก็เป็นได้
ก็เป็นได้
ถ้าแบบเรามองให้มันลึกลงไป
อืม
เออ
ถ้ามองฝั่งน้องฝั่งตาอู่ก็คืออกหัก
อืมอืม
โดนแฟนบอกเลิก
เออเขามาจีบแล้วเขาก็บอกเลิกเราด้วย
ก็ อืมเขามาขอเป็นแฟนแล้วเขาก็มาบอกเลิกเราด้วย
อืม อืม ออฟโรดจีบนะ คือพี่ตาโอชอบแหละแต่ออฟโรดอาการแบบมาเออ
อาการแบบเข้าถึง
เข้าถึงเข้าหาอะไรเงี้ย เออ
น่าจะเล่นเป็นรุ่นพี่ไหม เพราะเห็นประโยคแบบอ่านปากนะถ้าไม่ผิดเออก็คือเป็นแฟนกับพี่นะ
เหมือนจะเป็นพี่ เออแล้วก็ต้าอู่ feeling เหมือนน้องใหม่เข้ามาเห็นพี่นั่งอยู่เออน่าจะเป็นแบบ
เออเฟรชชี่เข้ามา
mood and tone ประมาณนั้นแต่พี่ต้าอู่ตอนมาเล่นเป็นเด็กอะตอนที่เดินเข้าครั้งแรกแล้วเจอหน้าเด็กมากเลยนะ
อืมอืมอืม <laughs>
หน้าดูทรงเป็นแบบเป็นเด็กปีหนึ่งได้อะเออดูเป็นเฟรชชี่ได้อะ
ดูเป็นเฟรชชี่ได้ เชื่อ
เออคือแบบเขาเปลี่ยน mood and tone พี่ต้าอู่ดีอะ แล้วก็น้องมั่งร้องเพลงเพราะมากอะ
แล้วหน้าตาน่ารักแบบสวยมาก
โอ้โห Lit Entertainment นี่คือแบบ
แต่เราเคยได้ยินเพลง
เลิศมากเลยพี่โดม
เพลงเร็วของเขาที่เกี่ยวกับเมาเพลงแบบเกี่ยวกับดื่มดื่มอ่ะก็คือน้องก็ร้องแรปเป็นภาษาอีสานเออ
อีสานแต่แล้วเป็นเพลงของแบมถูกไหม
ใช่แต่นี้คือเป็นเพลงเดียวน้อง
อ๋อ เออเพลงโหค่ายลิทนี่คือ
ดี คุณภาพ
คุณภาพครับอะเขาคุณภาพอะไรเจ้าของเลยเนาะพี่โดมเนาะ
เออใช่
เออเราก็เป็นแฟนคลับพี่โดมนะแต่ยุคเดอะสตาร์
เพลงใหม่พี่โดมตอนนี้ก็คือเพราะมาก
เพราะเออ เราหัวใจสีโพธิ์ดำมาแต่ไหนแต่ไรตลอดมาตลอดไปเพราะฉะนั้นก็อย่ามาติดตาม Lit Entertainment ไปกับเรานะคะในศิลปินในสังกัดก็คือแบบว่าคุณภาพคับข้างมากมายแล้วก็มีเพลงหลากหลายแนวให้เราได้ฟังเออแล้วก็รวมถึงติดตามต้าอู่ออฟโรดไปกับเรานะคะ MV ขมจริง
ก็ซึมอยู่ซึมอยู่
เออคือ
จะเพราะปกติเราจะเห็น moment เขามุ้งมิ้งน่ารักกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ อไม่ค่อยเห็นพี่อู่ร้องไห้ไงถ้าไม่ใช่ในซีรีส์อะแล้วร้องไห้น่าเอ็นดูแล้วยิ่งฉากสุดท้ายที่เขาแบบซูมหน้าแล้วเขา
เออ
อย่างเงี้ยคือแบบ
เศร้าจริงซึมอยู่ซึมอยู่เพราะเราไม่เคยเห็นเขามุมนี้เนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันจะมีความแบบมีแต่
<laughs> เออ เออ อืม
moment น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นแบบ
ใช่
MV ที่ทำให้เขาแบบต้องแบบเศร้าทั้งคู่อะมันเลยแบบ ซึมอยู่
เหมือนเห็นหน้าเขาเศร้าแล้วเราก็เศร้าไปด้วยแล้วอะ
เออ
แล้วเกิดใครอกหักนี่ว่าน้ำตาตกอยู่เหมือนกันนะ
อืม
มันเหมือนการค่อยๆทิ้งของที่มีความทรงจำทีละอย่างทีละอย่างอะ
เผาหมด
ซึ่งเวลาคนที่อยากจะทิ้งอะส่วนใหญ่มันจะทำใจทิ้งกันไม่ค่อยได้ไง
ต้องคนอื่นเป็นคนทิ้งด้วยนะ
ใช่ต้องให้คนอื่นเป็นคนทิ้งให้แล้วเราก็คงรีมายตัวเองถึงตอนนั้นว่าแบบ
อืม
เอาไปให้หมดว่าเห็นแล้วมันคิดถึงอะไรเงี้ย
อืม
MV ทำน่ารักแล้วพี่ต้าโอเล่นดีอยู่นะร้องไห้อะร้องไห้เศร้าจริง
แค่นอนแกเธอแค่นอนเฉยๆอ่ะ
นอนร้องไห้อะ
เรายังเชื่อว่าเขาอกหักอ่ะ
เล่นโคตรดีเลยนะ
อืมใส่ตรงสายตา
ลองซีรีส์ดราม่ามาสักเรื่องเลยไหมคู่เนี้ย
เลยเหรอ
ถ้าเขาแต่จริงๆคนอย่างพี่ต้าอู๋ถ้าเราเห็นเขาร้องไห้มันจะร้องตามเพราะเราอ่ะเห็นเขาไม่ค่อยแบบเขาสนุกสนานมาตลอดไง
เออเออเออเขาสนุกสนานตลอด
คนที่ยิ้มเยอะๆอ่ะถ้าร้องไห้อ่ะ
มันจะเออ
อิมแพคต่อคนรอบข้างเยอะเพราะถ้าเกิดพี่ต้าอู๋ดราม่ามานะฉันว่าใจสลายกันทั่วประเทศ
รอดู รอตามเลยนะถ้ามี
นะ
เออ
น่าโดนนะน่าทำต้าอู๋ออฟโรดในเวอร์ชันดราม่าพีเรียดดราม่าโอ้โหขนลุกแม่เอ้ย
อืมอืม อุ้ยพี่เหลียดดราม่าแล้วโอ้โห อันนี้คือเขียนบทเสร็จแล้วเหรอ
แม่ เขียนแล้วเขียนหรือยังคะช่องวันเขียนหรือยังคะ ช่องซิตี้จะเขียนเสร็จแล้ว
<laughs>
เอาล่ะก็ไปตามนะคะความสัมพันธ์พี่น้องคู่น่ารักคู่นี้นะคะต้าอู๋ออฟโรดกับเราสองคนนะคะ SISSY GO ROUND เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าของต้าอู๋ออฟโรดค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ